เดอ ลิกเนี่ยมีโอกาสสูงที่แมนยูจะได้นะครับเพราะ1บาเยิร์นเนี่ยไปซื้อกองหลังมาแล้วตัวหนึ่งนะครับกองหลังบาเยิร์นตอนนี้เรานับดูนะบาเยิร์นเนี่ยเล่นระบบหลัง4แน่นอนนะครับแบงซองกอมพานีมานะครับอยู่ที่จะเล่น 4-2-3-1 หรือ 4-4-2 ข่าวแว่วๆว่าเป็น 4-4-2 แต่เราไม่ต้องสนใจเราสนแค่ระบบกองหลังนะหลัง4เนี่ยยังไงคู่เซนเตอร์เนี่ยมันต้องมี standby ไว้4คนถูกไหมถ้าเยอะกว่านี้มันไม่มีที่ลงแล้วนะครับอ่ะตอนนี้เซนเตอร์บาเยิร์นมีใครบ้างเอริกไดเออร์1อูปาเมกาโน่2เดอ ลิก3คิมมินแจ4โจนาธานทา5นะครับแล้วก็ไปซื้อมาอีกตัวนะครับนักเตะญี่ปุ่นชื่ออีโต้6นะครับยังไงก็ต้องปล่อยทีเนี้ยโปรเจกต์ของแม็กซ์เอเบอร์เนี่ยนะครับที่เขาคุยกับบาเยิร์นนะครับซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ของทั้งบาเยิร์นทั้งเอเบอร์แหละคือบาเยิร์นเนี่ยเขาเป็นแชมป์มา11สมัยติดใช่ไหมมีพลาดสมัยที่แล้วนะครับซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับโปรเจกต์นี้นะสาเหตุที่แม็กซ์เอเบอร์เนี่ยเลือกแวงซองกอมปานีนะครับแทนที่จะเป็นฮันซี่ฟิกเพราะเขาอยากโล้ทีมชุดใหญ่อะนะครับถ้าเป็นฮันซี่ฟิกเนี่ยเขาสนิทกับนักเตะมากนะมันจะโละไม่ได้นะเพราะว่านักเตะบาเยิร์น 80% คือชุดเดียวที่ฮันซี่ฟิกพาคว้า6แชมป์เขาก็เลยเลือกเสี่ยงกับกอมปานีซึ่งตอนแรกจริงๆเนี่ยผู้บริหารบาเยิร์นเนี่ยไม่ได้อยากได้กอมปานีอยากเอาฮันซี่ฟิกนะไอ้แม็กซ์เอเบอร์เนี่ยกล่อมโดยเอาหัวตัวเองเป็นประกันนะถ้ากอมปานีไม่ work อ่ะยอมโดนไล่ออกไปด้วยนะครับโปรเจกต์เขาคือเขาจะโละทีมนะครับเราถึงเห็นไมเคิลโอลิเซ่เข้ามาไงคนก็ถามเฮ้ยบาเยิร์นเอาไมเคิลโอลิเซ่ทำไมวะปีกแม่งล้นแล้วใช่ไหมแน่นอนมันต้องมีคนไปนะครับน่าจะเป็นโกมองไม่ก็กานาบี้ตัวไหนตัวหนึ่งนะครับกองหลังเนี่ยมี6ตัวยังไงก็ต้องไป2ตัวใช่ไหมอย่างน้อยๆนะครับแล้วเป้าหมายสำคัญของบาเยิร์นคือการลดค่าเหนื่อยให้ได้ 20% ภายใน2ปีหลายคนบอกเฮ้ยโอลิเซ่ค่าเหนื่อยแพง 200,000 กว่าที่เขาโพสต์เนี่ยนะครับที่ออนสตีนโพสต์อ่ะมันยังไม่ได้หักภาษีหักภาษีก็เหลือแสนกว่าคุณคิดว่าโอลิเซ่ค่าเหนื่อยแพง 200,000 กว่าใช่ไหมก่อนหักภาษีไอ้พวกโกมองไอ้พวกกานาบี้นี่ 300,000 กว่านะครับ 300,000 กว่าทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โปรเจกต์ลดค่าเหนื่อยให้ได้ 20% ใน2ปีเนี่ยหวยมันก็เลยมาออกในกองหลังเนี่ยมันก็มาออกที่มัตไทเดลิกซึ่งค่าเหนื่อยค่อนข้างจะถือว่าเป็นต้นๆของทีมเหมือนกันนะครับเพราะว่าแวงซองกอมปานีเนี่ยมันเป็นถ้าใครดูเบอร์ลี่ก็จะรู้มันบอลบิวอัพใช่ไหมเขามองว่าเฮ้ยถ้าต้องเลือกขายกองหลังคนใดคนหนึ่งระหว่างอูปาเมกาโน่กับเดลิกเนี่ยเขามองอูปาเมกาโน่ build up play ดีกว่าอย่างแรกนะครับอย่างที่2เนี่ยเดลิกมันขายได้ราคามากกว่าแล้วก็ลดค่าเหนื่อยได้มากกว่าอันนี้คือ key สำคัญเลยนะครับลดค่าเหนื่อยได้มากกว่าแล้วก็ได้ราคาดีกว่าส่วนอูปาเมกาโน่ก็น่าจะขายได้ราคาน้อยกว่าแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเกมรับมากการออกบอลเนี่ยยังไงอูปาเมกาโน่มันดีกว่าเดลิกนะครับนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำไมแมนยูถึงมีเปอร์เซ็นต์จะได้เดลิกสูงมากนะครับอย่างที่3โค้ชของแมนยูคือใครครับเอริกเทนฮากเป็นคนที่ให้มัตไทเดลิกเป็นกัปตันทีมมาแจกชุดที่พาทีมเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถูกไหมไว้ใจเดลิกมากซึ่งแน่นอนรู้ทางกันดีอยู่แล้วถามว่าเข้าระบบไหมมันเข้าอยู่แล้วก็เดลิกเนี่ยมันเป็นผู้นำในระบบเทนฮากนะครับบวกกับตอนนี้ถ้าตามข่าวก็คือจากฟอเรียนเพทเทนเบิร์กเขาก็แมนยูเนี่ยตกลงกับเดลิกได้หมดแล้วนะครับเหลือแค่ไป คุยกับบาเยิร์นเท่านั้นเองว่าจะยังไงซึ่งก็ไม่น่ายากเพราะบาเยิร์นอยากปล่อยมันอยู่ที่แมนยูยอมจ่ายหรือเปล่าแต่ก็คงจะงัดกันอยู่แป๊บนึงนะครับก็เจรจาไปเจรจามานะครับซึ่งบาเยิร์นเนี่ยอยากได้ประมาณ50ล้านยูโรซึ่งก็ไม่แพงก็ประมาณ42ล้านปอนด์นะครับเพราะหลักๆเนี่ยบาเยิร์นต้องการลดค่าเหนื่อยถูกไหมบาเยิร์นต้องการลดค่าเหนื่อยนะครับนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาทำไมเขาต้องอยากขายเดอลิกมากกว่านะครับอย่างที่บอกเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับเปอร์เซ็นต์สูงมากเนี่ยมึงมีเซนเตอร์6ตัวในทีมอ่ะใช่ไหมลงได้2ตัวยังไงเขาก็ต้องปล่อยนะครับยังไงเขาก็ต้องปล่อยอยู่แล้วใช่ไหมแค่ดีลเนี้ยมันง่ายแค่แมนยูจ่ายตามที่บาเยิร์นต้องการเนี่ยจบเลยมาไทเดอลิกนะครับแค่นั้นเองใช่ไหมไอ้ส่วนไอ้เคสเปาลินยาเนี่ยไม่เกี่ยวนะเปาลินยามันกองกลางนะครับเพราะแต่เปาลินยาเนี่ยเดี๋ยวความซวยไปตกอยู่ที่โกเลสกานะครับหรือคิมมิดคนใดคนหนึ่งนะครับทีนี้เดลิกก็เป็นนักเตะที่ซวยนะถูกแบบขายเพื่อประคองการเงินทีมตั้งแต่สมัยยูเวนตุสนะยูเวนตุสขายบาเยิร์น70กว่าล้านกับ80อ่ะก็พอมันได้ราคาดีแล้วมันช่วยเรื่อง financial fair play นี่แหละบาเยิร์นพอจะโละทีมใหม่ก็ขายเดลิกอีกแล้วนะครับหลายคนกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมกระแสเดลิกอาการบาดเจ็บมันถึงโผล่มาได้นะจริงๆมันไม่ได้เจ็บเยอะขนาดนั้นเลยนะครับผมพูดจริงๆนะมันไม่ได้เจ็บเยอะขนาดนั้นนะด้วยความที่คนอาจจะไม่ค่อยได้ดูบุนเดสลีกาดูปุ๊บดูแมตช์ใหญ่ถูกไหมพอดูแมตช์ใหญ่ไปเจอแมตช์ที่เดลิกมันเจ็บพอดีเห็นเอริกไดเออร์ลงก็เลยรู้สึกเอ้ยแล้วคนเขาก็ถามว่าทำไมเดลิกไม่ได้ลงแล้วนี่แล้วก็เขาก็ตอบว่าเดลิกเจ็บเงี้ยก็เลยคิดว่ามาเจ็บเยอะเจ็บบ่อยนะครับหรือมาดูแชมเปี้ยนส์ลีกไม่เห็นเดลิกลงแล้วมันช่วงมันเจ็บพอดีนะครับก็อาจจะเข้าใจว่ามันเจ็บบ่อยนะครับตอบคำถามนะครับคุณแบงค์บอกอีโต้30กว่าล้านยูโรเดลิก50ล้านไงคิดไงปัญหามันไม่ใช่ค่าตัวไงปัญหามันคือการลดค่าเหนื่อยให้ได้ 20% ภายใน2ปีอย่างที่ผมบอกไงเดลิกอ่ะค่าเหนื่อยมันแพงกว่าอีโต้อยู่แล้วนึกออกไหมค่าตัวไม่เท่าไหร่นะครับจริงๆตอนยูเว่ก็ไม่ค่อยเจ็บนะครับมาไทเดลิกเนี่ยตั้งแต่ยูเวนตุสเนี่ยลงเล่นแต่ละฤดูกาลอยู่ยูเวนตุสมา3ฤดูกาลนะครับลงเล่นรวมทุกถ้วยนะฤดูกาลแรกนี่39นัดนะครับฤดูกาลที่2 36นัดฤดูกาลที่3 42นัดนะย้ายมาบาเยิร์นเนี่ยฤดูกาลแรกเนี่ยลงเล่น43นัดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลงเล่น30นัดเยอะนะครับไม่น้อยเลยนะเอาจริงๆนะคือแฟนแมนยูอยากได้ไมเคิลโอลิเซ่กันนะซึ่งถ้าเทียบความเสี่ยงเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยเดลิกมันเจ็บน้อยกว่าโอลิเซ่เยอะนะครับจำนวนการลงเล่นเนี่ยสูงโอลิเซ่เยอะมีที่รู้สึกว่าเฮ้ยหายไปเยอะหน่อยก็คือฤดูกาลที่แล้วนะครับจำนวนวันรวมเนี่ยฤดูกาล 2023-24 ที่หายไปอ่ะประมาณ2เดือนกว่าๆเกือบ3เดือนเองนะครับ2เดือนกว่าๆ2เดือน20วันอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็สำหรับผมมันไม่ได้เยอะมากนะนักเตะหายไป2เดือนเนี่ยฤดูกาลนึงนะครับมันก็เป็นปกติที่อาจจะหายไปสักพักแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วมาไทเดลิกเนี่ยมันคือกองหลังที่ดีที่สุดของบาเยิร์นนะครับแล้วจำได้ไหมว่าตอนที่บาเยิร์นมิวนิกจะแต่งตั้งราล์ฟ รังนิกอ่ะแล้วแฟนบาเยิร์นน่ะแม่งก็ไปทำแคมเปญใน change.org ว่าแบบล่ารายชื่อไม่เอาลังนิกนะครับแม่งทำเหมือนกันเลยล่ารายชื่อไม่ให้บาเยิร์นขายมาไทเดอลิกนะครับตอนนี้เกิน10,000 คนแล้วด้วยแฟนบาเยิร์นนะครับที่ไปล่ารายชื่อมันก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยแฟนบาเยิร์นเขาไม่ได้อยากเสียเดอลิกนะครับเขาไปล่ารายชื่อไม่ให้ขายแต่อย่างที่บอกด้วยโปรเจกต์ของแม็กซ์เอเบอร์ซึ่งแฟนบาเยิร์นเนี่ยไม่ค่อย happy อยู่แล้วตั้งแต่ไปเอากอมปานีมาแล้วนะครับว่าแบบเฮ้ยมึงมาแล้วมึงมาโละทีมมั่วซั่วไปหมดอ่ะถามจริงไอ้โปรเจกต์โละทีมบาเยิร์นเนี่ยคนมองบาเยิร์นล้มเหลวแต่ล้มเหลวของบาเยิร์นเนี่ยมันก็แค่ถอยมาก้าวเดียวเองนะมันจากไม่ได้แชมป์ฤดูกาลเนี่ยมันก็ยังอยู่ระดับสูงอยู่นะถ้ามันไม่ปล่อยจอยนะสุดท้ายมันก็จบรองแชมป์ถูกมาแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังเข้ารอบรองนะมันก็เหมือนสะดุดฤดูกาลเดียวมันไม่ได้โอ้โหล้มระเนระนาดตกไปอยู่อันดับ7อันดับ8ต้องโละทีมขนาดนั้นน่ะผมว่ามันใจร้อนไปหน่อยที่เร่งโละทีมนะครับเพราะว่านักเตะหลักๆอ่ะมันยังอายุไม่ได้เยอะกันอยู่เลยนะครับก็แฟนบาเยิร์นน่ะไม่อยากให้ขายนะครับทำแคมเปญเลยว่าไม่โอเคก็นั่นแหละแต่ว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่เขาจะทำกันนะครับในการโละค่าเหนื่อยของทีมมันก็เลยค่อนข้างจะง่ายอ่ะสิ่งที่บาเยิร์นเขาอยากโละเนี่ยปีกคนใดคนหนึ่งระหว่างแซสนาบี้นะครับกับโกมองนะครับคนใดคนหนึ่งนะครับแล้วก็กองกลางโกเลสกาใช่ไหมคิมมี่ตัวที่เขาอยากจะโละนะครับแล้วก็กองหลังก็อย่างที่บอกนะครับ6ตัวผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับแต่นั่นแหละส่วนสไตล์เดอลิกมันถามว่ามันจะเข้ากับเทนฮากมันเข้าอยู่แล้วนะมันร่วมงานกันมาก่อนแล้วมันก็แท็กติกที่เดอลิกแจ้งเกิดนั่นแหละนะมันก็เป็นกองหลังที่สำหรับผมเป็น complete defender เลยนะครับเดอลิกเล่น stopper ก็ได้นะครับ cover ก็ได้เติมเกมก็ดีออกบอลก็ดีเติมขึ้นมาหม่งก็ดีนะครับก็ถือว่าถ้าได้มาก็ดีเลยนะยืนคู่ลิซันโดทีเนี้ยมีกองหลังช่วยกันออกบอลสบายเลยนะเป็นห่วงลิซันโดดีกว่าผมว่าลิซันโดแม่งอาการเจ็บเนี่ยหนักกว่าเดอลิกฤดูกาลที่แล้วเยอะเลยนะครับลิซันโดแม่งหายไปเกือบทั้งฤดูกาลน่ะถูกไหมเดอลิกมันหายไปแค่2เดือนน่ะนะครับก็ดีลนี้ไม่ยากจ่ายปุ๊บจบปั๊บนะครับแต่ผมก็คิดว่าแมนยูแม่งน่าจะยื้อกับบาเยิร์นอีกนิดนึงอ่ะคงจะขอต่อราคามาหน่อยนึงอ่ะนะครับว่าเฮ้ยลดหน่อยได้ไหมหรืออาจจะเป็น option ไหมจ่ายสัก35ล้านปอนด์แล้วก็ถ้าผลงานดีมีโบนัสหรือลงครบจำนวนเท่านี้มีโบนัสอะไรเงี้ยซึ่งมันจะได้เหมือนที่ทีมอื่นเขาทำกันนะครับเข้าใจสมมติอะทีมอื่นเวลาซื้อนักเตะ50ล้านปอนด์อะ50ล้านคือ50ล้านคือ50ล้านคือจริงๆมันอาจจะ35ล้านโบนัสอย่างแรก5อีก5ล้านอย่างที่2อีก5ล้านอย่างที่3อีก5ล้านรวมเป็น50ล้านแต่แมนยูมันน่าจะแบบถ้าเป็นแมนยูเมื่อก่อนอาจจะจ่าย50ล้านเลยหรืออาจจะจ่าย45ล้านแล้วโบนัสอีก5ล้านอะไรเงี้ยตลกตลกอ่ะนะครับแต่คิดว่าแมนยูยุคนี้มันน่าจะเคี่ยวหน่อยนะครับน่าจะเคี่ยวหน่อยคิดว่าน่าจะได้นะถ้าไม่เคี่ยวจนเกินไปสำหรับมัธไทเดอลิกนะครับ